หลวงตามหาบัวเตือนสติทักษิณชินวัตรเสือกทุกเรื่อง เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ทักษิณนี่เป็นลูกศิษย์หลวงตาบัวนะพยุงอุ้มมันขึ้นเพื่อจะให้อุ้มชาติบ้านเมือง เราจึงบอกว่าเราดูคนผิดไป เราก็ยอมรับว่าเราดูคนผิด คือดูวัตถุ ฐานะสูงต่ำนอกนั้นกระจอกงอกง่อยขึ้นมามาเป็นรัฐบาลแล้วก็เหมือนปล่อยม้าเข้าฐาน จับหางดึงออกหางขาดมันยังไม่ยอมออกจากฐานเข้าใจไหมล่ะ เนี่ยพวกกระจอกง่อยหาแต่กินแต่คืนแต่รีดแต่ไถ กับกว่าประชาชนจะไม่มีเหลือ นี่เราก็มองหาที่ไหนก็ไม่เห็นเนี่ย ถึงว่าเรามองคนผิดไป เรามองดูฐานะการเงินการครองความเป็นอยู่ทั้งหลายนี้ ไม่ทุกข์จนข้นแค้น คนนี้จะเป็นผู้ที่จะนั่นเราเอาวัตถุมาว่าเราไม่ได้เอาธรรม มาว่านะ เรา พูดแบบโลกโลกอย่างนี้แหละ เห็นว่าเป็นผู้มีฐานะสูงเต็มที่แล้วในเมืองไทย จะช่วยราษฎรเจ้าของจะไม่หากินหากินที่ไหนเพราะพอแล้วมีแต่จะแจกจะจ่ายไปเราคิดอย่างนั้นจึงได้อุ้มขึ้นเต็มเหนียวนะ พูดให้ชัดเจน อุ้มคุณทักษิณนี่เราอุ้มเต็มเหนียววิ่งมาเรานี่ หน้าแห้งหน้าเหี่ยวมาทุกครั้ง หลายครั้งมาเราเราให้กำลังใจเต็มเหนียวเอาจะช่วยเราบอกอย่างนี้นะทักษิณมาหาเรา มาทีไรก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกลับไปก็ฟาดกันเลยเรื่อยเรื่อยเราเป็นคนให้กำลังใจให้อุบายวิธีการต่างๆช่วยเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะได้คงเส้นคงวาหนาแน่นต่อไปเวลานี้กำลังยอดกำลังจะพัง ถูกพวกเปรตพวกผีพวกยากพวกมารกินไปหมดกินตับกินปอดไม่ว่าชั้นไหนภูมิใดกินหมด พวกนี้กินไม่เลือกเพราะเป็นคนจนเหมือนปล่อยหมาเข้าฐาน เราก็บอกตรงว่าเราช่วยเต็มกำลัง เพื่อจะยกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขึ้นแล้วกลับกลายเวลานี้ไม่มีใครเลวยิ่งกว่านายทักษิณลูกศิษย์หลวงตาบัวนี่เลวที่สุดคนทั้งประเทศเขาดูดูถูกอย่างยามนี่ฟังว่ามันเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปมันจะไปเหยียบหัวพระมหากษัตริย์นั่นนะฟังว่า เราทราบมาอย่างนี้แล้วก็พูดตามนี่ภาษาธรรมของเรา มันเลือกหน้าเมื่อไหร่เวลามันกินมันเหยียบหัวหลวงตาบัวอาจารย์ของมันไปแล้วมันจะเหยียบเข้าไปถึงหัวมหากษัตริย์มันจะเหยียบไปหมดทุกอย่างนี่มันว่ามันเก่งกล้าสามารถมันสามารถมาจากไหนในทักษิณชินวัตรมันก็เป็นคนเหมือนคนกับโลกทั่วไปถ้ามันไม่ใช่เป็นบ้าอำนาจเพียงอย่างเดียวจน หูหนวกตาบอดไม่ฟังเสียงใครเลยเท่านั้น มันจึงเป็นได้อย่างนี้ถ้ายังไม่ไม่รู้ตัวแล้วทักษิณเราจะถามทักษิณนะถ้ายังไม่รู้ตัวแล้วจะเจ้าอำนาจทักษิณนะพูดจริงๆอย่าอวดกับธรรมอย่าขับรถชนภูเขาอย่ามีดไปฟันหินเรื่องหลักความจริงนี่คือภูเขาทั้งลูกคือหินทั้งก้อนนั่นแหละอย่าเอามีดคือความรู้ความเห็นของเราไป ไปฟันหินอย่าเอาความรู้ของเราที่เป็นเหมือนกับรถ ขับรถชนภูเขาจะพังนะอย่าอย่าดีดอย่าดิ้นเกินไป มันจะตายอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งความตายติดตัวมันอยู่ทุกกับทุกคนทุกคนนั่นแหละให้พิจารณานะทักษิณ รู้แล้วยังนี่หลวงตาบูเหมือนว่าจะ เตือนเป็นครั้งสุดท้ายเพราะลูกศิษย์กับอาจารย์เตือนกันจะเป็นอะไรไป เราไม่ได้เล่นกับการบ้านการเมืองธรรมะมาชำระสิ่งสกปรกโสมมธรรมะสอนโลกโลกสกปรกที่ไหนธรรมะทำไมจะสอนไม่ได้ ว่าเล่นการบ้านการเมืองที่ไหนการบ้านการเมืองอะไรการท่วมการฐานการฟืนการไฟเผาไหม้ ทั่วประเทศไทยเวลานี้เอาน้ำมาชะล้างเป็นเป็นการเล่นการเมืองผิดไปแล้วเหรือพิจารณาที่ทำสอนโลกก็ต้องสอนอย่างนั้นสิ ที่ไหนสกปรกรกรุงรังก็สอนกันไปทำละชะล้างกันไปอย่างนั้นสิ นี่เป็นยังไงเราอกจะแตกนะเราเป็นอาจารย์ของคุณทักษิณชินวัตรอืมแล้วเหยียบหัวครูบาอาจารย์ไปจนแบบนี้ไม่ฟังเสียงใครจะเอาแต่เสียงตัวเองพรรคพวกของตัวเองพรรคพวกของตัวเองมันพรรคพวกยังไง ไม่ใช่เป็นยักษ์เป็นผีมากินบ้านคืนเมืองเหยียบหัวตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงไปแล้วหรือเวลานี้ถามตัวเองหน่อยนะทักษิณเออ รู้ตัวแล้วยัง นี่เสียงพระนั่นนี่มาพูดเวลานี้เสียงหลวงตาบัว หลวงตาบัวเอาธรรมพระพุทธเจ้าที่สอนโลกมาให้ความร่มเย็นมานานแสนนานนำมาสอนพี่น้องชาวไทยเรา มีคุณทักษิณที่เป็นรัฐ นายกรัฐมนตรีอยู่เวลานี้เป็นสำคัญฟังนะทักษิณฟังนะอืม เป็นยังไง รู้ตัวแล้วยังทักษิณโลกเขาก็ตำหนิติเตียนกันทั่วประเทศไทยเราเก่งมาจากไหนมาเหยียบหัวคนทั้งโลกเหยียบหัวชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะจมนะทักษิณนะอย่าทำไปนะอย่าดื้ออย่าด้านอืม จะมีวันหนึ่งจนได้ละไม่เหนือกรรมก็ได้ไม่มีใครเหนือกรรมนัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอานุภาพใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมนี้ไปได้นั่น กรรมนี้เหนือหมดเลยเราอยู่ใต้อำนาจแห่งกรรมให้ระวัง ให้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมถ้าเรายังจะเป็นผู้เป็นคนต่อไปและเป็นคนดีคนดีพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงความเลวร้ายตัวเอง ที่มีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้ออกไปออกไปพลิกตัวให้เป็นคนดีเพื่อหนุนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้คนทั้งประเทศเขาจะอนุโมทนาสาธุการเวลานี้เขาตำหนิ ปากไม่ออกพูดไม่ออกเราเอาเพราะเอาอำนาจบาทหลวงป่าปากเป็นเถื่อนมาเหยียบหัวคนทั้งประเทศนั่นเองตั้งแต่หัวพระมหากษัตริย์ลงมามันเหยียบแหลกไปหมดเวลานี้มันเลือกใครไม่ได้มันบ้ายศทักษิณบ้ายศรู้ไหม บ้าลาภบ้ายศบ้าอำนาจรู้หรือยังอย่าเห็นแก่หน้าตัวเองเห็นแก่ความได้ความร่ำความรวยนะจะพาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้จม อะไรอะไรก็กวนเข้ามากวนเข้ามา ตกลงเลยเป็นรัฐบาลของครอบครัวรัฐบาลของพุงตัวเองพวกพรรคพวกตัวเองไปแล้วนะเวลานี้เป็นแล้วนะทักษิณเป็นแล้วนะ คนเขาประกาศกันทั่วโลกเขาไม่ใช่คนตาบอดหูหนวกเขาเป็นคนด้วยกันทุกคน เราเป็นอะไรมาจากไหน เราจึงมา ไม่ได้ฟังเสียงโลกเสียงสงสารบ้างเลยแม้ที่สุดเสียงครูเสียงอาจารย์ที่อุ้มขึ้นมาเต็มกำลังความสามารถก็ไม่ฟังเสียงเหยียบไปแล้วจะจมนะทักษิณอย่าทำให้ให้หยุดให้ให้งดนะ วันนี้ขอพูดให้ชัดเจน ในฐานะที่เราเป็นคนอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เต็มกำลังความสามารถด้วยมาไม่เคยมีเจตนาใดที่จะทำให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้มัวหมองแม้นิดหนึ่งในหัวใจเราไม่มี เรามีแต่ความเมตตาล้วน ตื่นขึ้นมานี่มีแต่มีแต่คิดเพื่อโลกเพื่อสงสารอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นแหละ ความที่จะทำลายเราไม่มีในวาระจิตหนึ่งก็ไม่มีในหัวใจเรา เพราะงั้น เราที่เป็นนายกเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์นี่ครูให้ฟังเสียงครูนะอย่าดีดอย่าดิ้นจนเกินเหตุเกินผลนะ วันนี้พูดเป็นอย่างนี้เตือนได้ยินหรือยังทักษิณ เวลานี้ใครเป็นคนเตือนหลวงตาบัวเป็นอาจารย์นะคุณทักษิณเตือนคนทั้งโลกเขาเบื่อแต่เต็มประดาแล้วเวลานี้เบื่อทักษิณเราเป็นลูกศิษย์หลวงตาบัวแล้วหลวงตาบัวจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ให้เอาหน้าหลวงตาบัวออกมาบ้างนะโดยการประพฤติตัวแก้ไขดัดแปลงตัวเสียใหม่นะทักษิณนะเอาละพูดเพียงเท่านี้พอ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ในท้ายที่สุดแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนว่านายทักษิณชินวัตรเสือกทุกเรื่องมิได้มีความคิดคำพูดและการกระทำใดๆที่แสดงออกเป็นการบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเลยแม้แต่เพียงน้อยนิด จากพฤติกรรมดังกล่าวได้แต่หวังว่ากฎหมายและเวรกรรมจะทำหน้าที่ด้วยความยุติธรรมอย่างสาสม